สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้มีเนื้อวัวค่ะ วันนี้ปุยจะทำส้มต่อนหรือแหนมต่อนนั่นเองนะคะ หรือว่าแหนมชิ้นนะคะ เป็นเนื้อวัวค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หั่นเนื้อวัวหั่นเป็นชิ้นๆแล้ว แล้วก็ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะกระเทียมลงไปนะคะเพื่อนๆ แล้วปุยก็จะ เติมเกลือลงไปนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หมายถึงนวดนั่นเองนะคะ นวด ไปนวดมานวดแบบนี้ นวดจน ทุกอย่างลงตัวเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ เกลือกับกระเทียมกับเนื้อ ให้เข้ากันดีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ วันนี้เรามาทำส้มต่อนกันนะคะ นี่ ปุยก็จะนวดแบบนี้ไป เรื่อยๆนะคะ จนกว่า เขาจะได้ที่นะคะ ค่ะพอเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราก็ จะใส่ผงแหนมนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ผงแหนมนะคะ ค่ะ เราเตรียมผงแหนมใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เนื้อปุยประมาณครึ่งกิโลนะคะ ก็ใส่ลงไป เยอะนิดนึงนะคะ แต่ตามสูตรเขาแล้วนะคะที่เขาเขียนไว้ข้าง ซองของผงแหนมนะคะ เราก็จะ นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ ผงแหนมของเราเข้าไปใน ตัวเนื้อนะคะ ปุยทำแบบนี้เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราซื้อเนื้อวัวมันได้สดหรือเปล่านะคะ ก็แล้วแต่เพราะว่าปุยซื้อเป็นแพ็คมานะคะ ไม่ได้ซื้อที่ เขาขายสดๆนะคะ เพราะว่า บางทีร้านที่เราไปมัน ไม่มีขายสดๆนะคะ เราก็ต้องซื้อเป็นแพ็คๆเอา ก็คือเสี่ยงดวงเอาค่ะว่าเราจะ ได้ยังไงแค่ไหนนะคะ พอเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราก็จะมาบรรจุขวดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน แหนมต่อนส้มต่อน ของปุยก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ปุยจะมาบรรจุใส่ขวดแล้วก็ ปิดฝาแล้วก็รอดูว่าเราจะ กินได้วันไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ ปุยก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ นี่ค่ะ แหนมค่ะแหนม ส้มต่อนค่ะส้มต่อนเพื่อนๆ